ชมฟุตบอล 7 คนนะครับ
บอลมาที่
ฟุตบอล 7 คน
ดูนิติพงศ์ออกซ้ายมาแล้วโอ้โหเลือกยิงเองครับลูก
ประชาชนทั่วไป ของตำบลนอกเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เจ้าพี่พัดครับโอ้โหเจษฎานี่ยืนโล่งๆรอฝั่งขวาครับแต่ว่า
กำลังแข่งขันนะครับอยู่
ตามจังหวะเลยครับเจ้าตัวมั่นใจครับว่าส่งไกลได้แบบนี้
แรก เสื้อสีดำ
สมบัติ
นำอยู่ 1-0
ยัดมาที่คีรีนี่แหละครับคีรีเก็บบอลสร้างจังหวะคืนมาที่สมมาตรเคาะออกมาแล้วครับวิกรมนะครับพัสกรมาไว้พัสกรยัดมาลูกนี้นี่ครับพัสกรเคาะมาง่ายๆแล้วครับวิทยวัฒน์ถึงไหมไม่ได้ครับ มีสุรกับกี
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อ บรรยากาศนะครับวันอาทิตย์ นะครับไม่ได้ไปไสครับวันนี้ครับอยู่สถานที่ ทำงานทำการอยู่บ้านพักนะครับเนาะอยู่บ้านพัก ไม่ได้กลับบ้านถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับวันนี้ ไปเบิ่งฟุตบอล กินลาบเป็ดนะครับเด้อข้าวกินน้ำ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โอ้งามขนาดบรรยากาศ ครับแวะมากินร้าน กินข้าวที่ร้าน ร้านลาบเป็ดสะเดาหวานนะครับ พิกัดก็คือ ทางหลอมเมือนไปพาทางไปปราสาทนะครับเนาะ ก่อนจะถึงทางสี่แยกปราสาทนะครับออกมาจากเมืองสุรินทร์ ร้านใหญ่เติบอยู่ครับเป็นแต่แซ่บลุงคมเลยแวะเบิ่งครับ ร้านลาบเป็ดสะเดาหวานนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ นะครับร้านเขาห้องใหม่ผมตอบยี่ดี ร้าน ลาบเป็ดสะเดาหวาน โอ้ อากาศดีดี สวยงาม บรรยากาศในร้านครับพี่น้องครับพี่น้องครับ <coughs> มีลาบเป็ด ตำแตง ทอดกระดูกหมูนะครับเด้อ มีข้าวเหนียว ก็มีผักนะครับเด้อ มีน้ำ บรรยากาศครับนั่งจนหลาด ครับอาหาร ลาบเป็ด ทอดกระดูกหมู ตำแตง กินผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ กินผู้เดียว แซ่บๆ คนกำลังมาครับพี่น้องครับ แขกกำลังมาเต็ม ลูกค้ากำลังมาครับเนี่ย ทางเลี่ยงเมือง ทางไปปราสาทนะครับเด้อ ไปผ่านมาทางนี้ ร้านลาบเป็ดสะเดาหวานครับ ชิม อร่อย อร่อย แต่เขาจะ น่าจับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อ นะครับ ครับ มาสองพิกัดเด้อครับเด้อ ไปเบิ่ง ผ่านมานะครับ ทางรอบเมืองไปเบิ่งเพิ่นเตะฟุตบอลเจ็ดคนนะครับเนาะ ก็เลาะมาทางในเมืองครับ มาที่พิกัดเดิม 2 อาทิตย์ที่แล้ว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเหนือนะครับเนาะ มาที่คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีครับ เป็นเชิงเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับเนาะ นี่ครับพิกัดเก่านะครับเนาะ <laughs> มาตอนนั้นนั่นดอกดาวเรืองบ่ทันงามปานใดครับ มาตอนนี้ดอกดาวเรืองงามนะครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศข้างหลังนะครับเด้อนี่ นี่ครับ ดอกดาวเรืองงาม เดี๋ยวลุงคมสิพาชมบรรยากาศนะครับเด้อ พาชมบรรยากาศดอกดาวเรือง ด้านหลังนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะมีควายเนาะ ควายสองตัว ควายจำลอง แล้วก็จะมีดอกทานตะวันครับพี่น้อง โอ้ สวยงามมากเลย ดอกทานตะวัน นี่ครับ อ้าว ขึ้น ขึ้น <laughs> ขึ้นเลย ขึ้นเลย เร็วๆ มา โอ้ ให้อุ้มขึ้นไหม
ไม่ยอมขึ้น
ฮะ มา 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 ลุงอุ้มขึ้นมา
แม่ถ่ายรูปให้
สวยนะนี่ มา ลุงจะถ่ายรูปให้ดู
นี่เห็นไหมควาย
อุ้ย รูปหล่อ อึบ อึบ โอ้ จับดีๆ ลูก จับดีๆ นั่นไง อ้าว เอายกโป้หน่อย ยกโป้หน่อย กดไลค์หน่อย นะ <laughs> รูปหล่อ รูปหล่อ กดไลค์เลย เอ้ย เนาะ ขี่ควาย นั่งควาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ต้นทานตะวันนี่สวยจริง
ร้อนไข่ไข่สุก ร้อนไข่ไข่สุก
ๆต้นทานตะวัน นี่ครับนี่ ท่านนี่เห็นโค้งสร้างขึ้นสร้างๆนะครับเนาะ ด้านทางตะวันออกนี่ครับเราเห็นอาคารมหาลัยเพิ่นอยู่นะครับ นี่ครับสะพานน้อยนะครับ สะพานน้อย มาขึ้นสะพานน้อยมา นี่เคยขึ้นยังสะพานน้อยมาแม่ มาขึ้นสะพานน้อยเร็วๆ นี่สะพานน้อย นี่ขึ้นสะพานน้อย
ไม่เอาพอพอหัวจะขมำ อันนั้นดาวเรือง
ขึ้นไหม ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม ไม่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู ตรงนี้ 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 นั่น ยกโป้ กดไลค์ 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 อันนี้ <laughs> รูปหล่อ มีแต่รูปหล่อ พาลูกพาหลานมาเที่ยว สวย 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 ดอกคอสมอว่าติ ชื่อมัน <laughs> บ่จักชื่อได้ผมก็เลย แล้วก็ชื่อหยัง โอ้ นี่ได้ถ่ายใกล้ๆ มึงนี่
สวย สวยค่ะ สวย
ดอกไม้ก็สวย คนก็สวย
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้หิวข้าวแล้ว นี่ครับนี่ เป็นดาวเรืองนี่ เป็นดาวเรืองนี่ ยาว คอสมอคนว่า นี่ครับดอกคอสมอ เนี่ยเห็นอาคารอยู่เด้ครับ นี่อาคารเพิ่นเนาะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเหนือเนาะครับเนาะ อีสานใช่ไหม <laughs> มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสาน ทางพุ้นก็สิเป็นข้าวโพดมั้งครับทางพุ้น เนี่ยเห็นอาคารอยู่ครับนี่ นี่ครับ สวยงามมากครับเนี่ย ทุ่งดอกคอสโม บัดนี้ก็มาต่อหม่องเก่าอีกครับ <laughs> พิกัดเดิม ตลาดน้ำ บรรยากาศสวนน้ำคือเก่านี่ สวนน้ำคือเก่า พิกัดเดิม ที่สองสามที่ที่มาก่อน ขายผ้าขายแพร บรรยากาศขายผ้าไหม พิณไหมตัวนี้ โอ้ คืองามเด้อวะ ผ้าไหม ผ้าไหมเพิ่น โอ้ ผ้าไหมผืนจักบาทเนาะ โฆษณาให้ <laughs> ผืนแพงบ่